อยู่กับผมชายอัด ใน Untitled Boxing วันนี้ผมจะเอาโคนอสไปกดแรงค์ ดูซิว่าจะชนะกี่ตา ผมจะกดสามตา อ่ะ ผมจริงจังทุกเกมนะ ผมไม่มีเล่น ผมไม่มีติดเล่นนะ ตอนนี้แต้มแรกผมอยู่ที่หมื่นสี่นะครับผม เจอกับลูฟี่จีนแดง มา เต้นก่อน เรารอเขาดัน เราดูเราดูก่อน ดูเชิง ไม่ยอมท่าเดียวกัน กูไม่เอา ดีดกีตาร์โอ้มีด้วย เฮ้ยแอนิเมชันไม่โหลด เฮ้ยยังดีดกีตาร์อยู่เลย ขอเลิกดีดแล้วลูก มือยังดีดกีตาร์เลย โอเค เฮ้ยนี่มัน หมื่นหกจริงมั้ยแต่ฮอกนี่เป็นหมัดที่น่ารำคาญนะ พี่หลบได้โทษที โอ้ยอย่ามุดดิน แรงนี่แม่งบักบ่อย แม่งอย่าไปขอมดำดินแล้ว เฮ้ย เขาแก้แล้วไม่ใช่เหรอเฮ้ยเฮ้ยหมัดมึงไกลยังอ่ะ แม่งไกลแบบไกลเวอร์เลย ผมต่อยแม่งหลายชุดมันต่อยผมชุดเดียว หนึ่งหมัดโอเคลงไปนอน ใครมันเจียเหล็กวะ <laughs> มีถ้าถ้ามีเสียงถ้ามีเสียงรบกวนก็ขออภัยด้วย ใครจีเหล็กไม่รู้ไอ้นี่ก็ยังไม่หยุดดีดิ เหี้ย เลิกดีดแล้วกีตาร์ไอ้ตัดจะดีดแรงหนา อืมแตกอืม เออหนึ่งหมัดอืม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 แตกอืมโอ้โห น่าจะจั่วว่าว ไปจั่วว่าวเลยน่าจะจั่วไปหนึ่งทีกัน อืม มันตีเลย หลบ ต่อย โฟเอ้ย เอ้า กดโฟกัสไปแล้วนะ โอ้ยเอ้ย มุดดินไม่หยุดเลยนะ มุดดินไม่หยุดเลยนะ จะหลบ ต่อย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  ซอย ฮะ โดน ได้ไง ติดมุมเชือก ติดมุมเชือก ร้อย โคนอนมันเบานะ เบานะ ขึ้นอยู่ที่สเต็ปการเล่น มันไม่ได้กากนะหมัดมันอะ อืม ทำทรงเซียนหรอเราอะ อะไรกดหลบไม่ติด หลบได้ไงวะ อืม โอ้ ไม่โดน โอเค ฮะ ไม่โดน ว้าวเลย อะไร นี่อะ จุดจะจะ ต่อยมันลูก ต่อยมัน โอ้ ไม่ต่อย จี จี ครับ และได้เป็นมูนอีโมจิเอ้ย งาม โอเค ไปต่อกันเกมที่สอง เออ มา เฮ้ย หมัดเอฟเฟกต์ เอาแบบจริงจังเลย เอ้ยเอ้ยเอ้ย รอก่อนรอก่อนรอก่อนแหลกอยู่ เซิร์ฟญี่ปุ่นแน่เลยแม่งไอ้เหี้ยแหลกอย่างนี้ โอ้ยแหลกจังอะ จะหลบแม่งไปต่อยงงเลย ฮิตแมนนี่ใครเล่นก็โกงนะคือแบบถึงเล่นไม่เป็นก็โกงอ่ะ มันแหลกอ่ะ หลบไม่ได้ อะไรหลบไม่ได้โอ้ แตกโอ้โอ้โอ้ชิบหายหมดแล้ว <laughs> ชิบหายหมดแล้ว แล้วโคตรแหลก อาจจะขัดใจแต่ sorry ฉันหลบไม่ได้ เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้หลบหลบไม่ได้อีก เฮ้ยแหลกอ่ะเป็นไร เป็นไรโทรศัพท์ฉัน แล้วเครื่องร้อน โดน โอเค ตายปะ ตายเหอะ โอเค ตาย <coughs> โอ้ย เจ็บคอ นึกว่าโดนเมื่อกี้ อ๋อ คือรู้ว่าหมัดไกล แต่นี่ก็ไกลเกิน เฮ้ยเอออะไร อือหือ ปิงเท่าไหร่เนี่ย มันหลบได้เฉย โอ้ มันบินมันบินเอาแล้วรอรอตรงกลาง โอ้ อ๋อโดน อ้าย อะไรเนี่ย แม่งเอ้ย แม่งแหลกเล่นไม่สนุกเลย เต้นไปก่อน เข้ามาสิ ไหนเข้ามา ไม่เข้าได้ skill ฟรี โอเคเจอกัน โอ้โหอะไร เอกรู้แล้วมึงเล่นอะไร อ้า มัดจั่วเอา เอาโลแตกเฉย มัดจั่วเข้าหน้าไม่ไม่โดนคืออะไรงง โอ้ง้างเป็นชาติเลยอ่ะกูนึกว่ากูเล่นสลักเกอร์ โอเค ขอคืนบ้าง เอาละรอบนี้ผมห้ามพลาดเลยอะ ถ้าพลาดนี่คือ ยาว แต่มันจะได้เปล่าห้ามพลาดเนี่ย อะไรอ่ะ เออเลยเออเลย ผมเออเลย โอ้โห เบื่อมึงว่ะฮิตแมน อืม อะไรอ่ะ ไม่เข้าใจอ่ะ ไอ้เชี่ยอะไรอ่ะ คือแอนิเมชันมันช้าขนาดนั้นเลยเหรอ ไอ้เชี่ยเอ้ยแม่ง ไม่ให้กูพลาดได้ไง งงเลย อันนี้ เขาไม่บุกอ่ะเขารอเราบุกอ่ะ ถือว่าเล่นได้เก่งอยู่เอ้ยไม่ได้เก่งหมายถึงว่าเลือกได้ฉลาด โอ้ จริงโคนอสมันต้องเร็วกว่านี้ไหมเหรอเออ วงการเกมอ่ากูแตกกูแตกกูแตกกูให้ร้อยเออ ว่าแล้ว เฮ้ยแม่ง เดี๋ยว What the fuck ล่วง เปลี่ยนเลยไม่เล่นแล้ว <laughs> เซ็งเจองี้เซ็ง โอเค ก็ โคนอสไม่ได้กากนะ หมัดมันเก่ง มันหลบเร็ว ต่อยแต่ต่อยอ่ะ อาจจะเบา เบากว่าที่ควรคนเขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยโคนอสไม่ได้เก่งยังเก่งนะครับผม อย่าไปสบประมาทมัน นะ ก็คลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้ครับเออแล้วก็ ขอบคุณ ห้าสิบสองผู้ติดตามหรือเปล่าตอนนี้จำไว้ได้ละอ่ะก็ต้องขอขอบคุณนะครับผมคนที่เข้ามาติดตามกันกับเด็กบ้าเกมอย่างผม <laughs> ผมทำเล่นๆผมไม่คิด จะแบบเออเอ้ยต้อง ผู้ติดตามเท่านี้เท่านี้ไม่ได้คิดอย่างนั้นเลยนะครับผมขอบคุณด้วยนะครับผม ก็ติดตามกันไปนานๆรักทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรครับบ๊ายบาย